มาร์กาเร็ต บราวน์ ตำนานสตรีผู้รอดจากเรือไททานิก ชีวิตที่ดิ้นรนจนกลายเป็นมหาเศรษฐีนีนะครับ โศกนาฏกรรมของเรือไททานิกถูกจารึกในประวัติศาสตร์ฐานะความสูญเสียครั้งใหญ่ของการเดินเรือ เหตุการณ์เรืออับปางเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง จากการสอบสวนแล้วมีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ราย มีผู้รอดชีวิตเพียงแค่ เจ็ดร้อยสิบ คนเท่านั้นผู้รอดชีวิตซึ่งภายหลังเป็นที่รู้จักกันมากที่สุดคนหนึ่งก็คือมาร์กาเร็ต บราวน์ เหตุการณ์บนเรือนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ในค่ำคืนเหนือท้องทะเล บนเรือโดยสารลำยักษ์อันโอ่อ่าหรูหรา เป็นประวัติศาสตร์อย่างไททานิก มาร์กาเร็ต บราวน์นะครับ ผู้โดยสารหญิงในเรือ ที่อยู่ระหว่างอ่านหนังสือแล้วก็พักผ่อนบนเตียง ห้องนอนอันหรูหราของเธออยู่ด้านหน้าสุดของชั้น บี บนเรือไททานิก เธอรู้สึกถึงความผิดปกติขึ้นบนเรือพร้อมกับเห็นชายผู้หนึ่งที่ใบหน้าซีดเผือก มาบอกให้เตรียมลงเรือชูชีพ เธอตัดสินใจกลับเข้าไปหยิบเสื้อผ้าอาภรณ์ที่สามารถให้ความอบอุ่นกับร่างกาย พร้อมกับเงินจำนวนหนึ่ง แล้วขึ้นเรือตามที่เจ้าหน้าที่บอกโดยไม่มีอาการตื่นตระหนกแต่อย่างใด อลิซาเบธ มาโฮนนะครับ ผู้เขียนหนังสือนางเฉาในประวัติศาสตร์บรรยายว่า เธอกับคนบนเรือชูชีพนะครับ ก็ช่วยกันพายออกมาได้ไม่เท่าไหร่เรือลำโตที่ถูกขนานนามว่าไม่มีวันจมได้ ก็หักออกจากกันเป็นสองท่อน เหล่าลูกเรือนะครับเห็นหายนะที่เกิดขึ้น ต่างพากันอกสั่นขวัญแขวน ไร้ซึ่งความหวังที่จะมีชีวิต มีเพียงแค่เธอที่ปลุกกำลังใจทุกคน พร้อมกับแบ่งเสื้อคลุมให้ผู้โดยสารบางคนที่สวมแค่ชุดนอนออกมา มีรายงานว่าเธอโต้เถียงกับเจ้าหน้าที่ประจำเรือชูชีพว่า ควรจะหันเรือกลับไปตรวจหาผู้รอดชีวิตเพราะเจ้าหน้าที่กลัวว่าหากหันเรือกลับ อาจเสี่ยงถูกผู้รอดชีวิตกรูเข้ามาแย่งกัน แล้วฉุดเรือชูชีพจนคว่ำ และภายหลังก็มียังมีข้อโต้แย้งนะครับกันว่า เรือชูชีพที่เธอโดยสารมานั้น ได้หันกลับไปช่วยเหลือผู้อื่นจริงหรือไม่ อย่างไรก็ตามเรื่องราวก็ยังทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จัก และมีชื่อเสียงจากวีรกรรม ที่เธอพยายามช่วยเหลือผู้โดยสาร และก็ยังเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตในเหตุการณ์ความวิปโยคบนเรือไททานิก จากหญิงผู้มีจุดเริ่มต้นจากฐานะที่ต่ำต้อย สู่บันทึกหน้าประวัติศาสตร์ในฐานะสตรีผู้ช่วยชีวิตลูกเรือไททานิก ที่อับปางลงขณะอยู่บนเรือชูชีพ ชีวิตที่ยากลำบากนะครับ มาร์กาเร็ต โทบิน บราวน์ เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ปี หนึ่งพั พันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ในฮันนิบาล พ่อแม่ของเธอเป็นผู้อพยพชาวไอริชที่ทำงานหนักแล้วก็มีฐานะยากจน เธอเข้าเรียนในสถานศึกษาละแวกที่พักอาศัย เมื่อเธออายุ สิบสาม ปีก็ออกมาทำงานในโรงงานยาสูบ เพื่อหาเงินมาจุนเจือภายในครอบครัว เธอย้ายไปยังริดวิลล์โคโลราโด เพื่อดูแลบ้านให้กับพี่น้องของเธอ เธอทำงานที่ร้านขายของอย่างพรมเย็บผ้า และก็ผ้าม่านในห้างสรรพสินค้า ด้วยความที่เธอเป็นหญิงสาวที่มีรูปร่างใหญ่ผมแดง และก็เป็นคนโผงผาง และละแวกถิ่นที่เธอพักอาศัยนั้น ก็มีผู้ชายมากกว่าผู้หญิง ในไม่ช้าเธอก็ได้พบกับเจมส์โจเซฟบราวน์ วิศวกรเหมืองแร่เงิน เขาเป็นชายที่มีอายุมากกว่าเธอถึง สิบสาม ปี เป็นคนฉลาด ชอบสมาคม และก็มีความทะเยอทะยาน เธอแต่งงานกับเขาในเดือนกันยายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ที่โบสถ์ในริดวิลล์ ขณะที่เธออายุได้เพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้น หลังจากนั้นไม่นานเธอกับสามีก็มีลูกด้วยกันสองคน นั่นก็คือลอเรนกับเฮเลน ในชีวิตครอบครัวของบราวน์นั้น เธอกับสามีต้องทำงานอย่างหนัก สมัยที่เธอยังไม่แต่งงาน เธอเคยคิดว่าจะครองโสดจนกว่าจะมีคนมาเสนอตัว โดยคนที่ว่าต้องสามารถมอบสิ่งที่เธอปรารถนาให้กับพ่อแม่ที่แก่ชราและก็เหน็ดเหนื่อยมาทั้งชีวิต แต่งงานกับคนมีฐานะนั่นเอง แต่สุดท้ายเธอก็เลือกที่จะแต่งงานกับชายที่มีฐานะไม่ต่างอะไรกับเธอ โดยเหตุผลว่า ฉันก็ตัดสินใจว่าฉันควรจะแต่งงานไปกับชายที่ยากจน ที่ฉันรักดีกว่าคนรวยที่ดึงดูดฉันด้วยเงิน จนกระทั่งหลายปีต่อมานะครับ ราคาแร่เงินทรุดหนัก ส่งผลกระทบต่ออาชีพและก็รายได้ของครอบครัว แต่สามีของเธอกลับค้นพบทองคำในเหมืองลิตเติ้ลจอนนี่ ความพยายามและก็ความอุตสาหะในการทำเหมืองของสามีของเธอ ทำให้ในบริษัทไอเบคไมนิ่ง เจ้าของเหมืองแร่ดังกล่าว ก็ได้ยกหุ้นนะครับจำนวนเกือบ หนึ่งหมื่นสามพัน หุ้น พร้อมกับตำแหน่งคณะกรรมการให้กับสามีของเธอในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ส่งผลให้สถานะของครอบครัวบราวน์พลิกผันกลายเป็นมหาเศรษฐีที่มั่งคั่ง ต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ เธอและก็ครอบครัวได้ย้ายมาอยู่ที่เดนเวอร์ ในคฤหาสน์ย่านแคปิตอลฮิลล์ และก็มีบ้านในชนบท ด้วยความโดดเด่นในการแต่งตัวที่นำสมัยในขณะนั้น เธอสวมหมวกปีกกว้าง และก็ไม้เท้าที่ตกแต่งด้วยดอกไม้ นั่นทำให้เธอเป็นที่สนใจในเดนเวอร์ ซึ่งเป็นสังคมชนชั้นสูง แต่เธอก็ไม่ได้เป็นที่พอใจในสังคม เนื่องจากอุปนิสัยการแสดงออกที่เป็นธรรมชาติ ความมีชีวิตชีวา และความเป็นชาวไอริชคาทอลิกมากเกินไป ชีวิตในฐานะคุณนายเหมืองทองคำของมาร์กาเร็ต บราวน์ ไม่ได้มีแต่งานเลี้ยงสังสรรค์เพียงอย่างเดียว เธอเป็นสมาชิกร่วมก่อตั้งสมาคมสตรีแห่งเดนเวอร์ เป็นผู้สนับสนุนผู้พิพากษาเบนริดลีย์ ซึ่งช่วยก่อตั้งศาลเยาวชนในสหรัฐอเมริกา สนับสนุนการศึกษา และก็สิทธิมนุษยชนในโคโลราโด เธอเรียกร้องให้ผู้หญิงเข้าสังกัดเป็นทหาร ช่วยงานการกุศลต่างๆในเมือง เธอมักเดินทางไปยุโรปเพื่อศึกษาละครดนตรีวรรณกรรม และก็ภาษา ความใฝ่รู้ใฝ่เรียนของเธอทำให้เธอเข้าร่วมสถาบันคานิสกี้อยู่นานเป็นปี เพื่อเรียนภาษาฝรั่งเศสเยอรมันและก็รัสเซีย เธอไม่ใช่แค่ใช้เงินอย่างคนรวย แต่ใช้เงินกับการช่วยสังคมและก็แสวงหาความรู้ด้วย กิจกรรมที่เธอทำส่งผลต่อชีวิตคู่ในครอบครัว จนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า มาร์กาเร็ตได้แยกทางกับสามีของเธอ โดยเธอได้คฤหาสน์และก็ค่าเลี้ยงดูเดือนละ เจ็ดร้อย เหรียญสหรัฐ แม้ว่าทั้งคู่จะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ก็ยังรักกันเหมือนเช่นแต่ก่อน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง หลังจากการจากไปของสามี เธอประกาศว่าเขาคือสามีที่ดีที่สุดในโลก และเธอจะไม่แต่งงานใหม่เด็ดขาด ส่วนชะตาที่นำเธอมาประสบกับเหตุการณ์เรือไททานิกล่มครั้งนี้ สืบเนื่องมาจากเธอได้รับข่าวว่าหลานคนโตของเธอป่วย ขณะที่เธออยู่ในปารีสกับลูกสาวของเธอ ทำให้ต้องจองเรือเที่ยวแรกสุดเท่าที่จะหาได้ เพื่อไปดูหลาน ภายหลังเกิดเหตุเธอได้รับความช่วยเหลือจากเรือคาพาเทีย เธอพยายามติดต่อทางโทรเลขกับครอบครัวผู้ประสบเหตุ พร้อมกับจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบเหตุที่รอดชีวิตและก็สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง มาร์กาเร็ตได้รับรางวัล Legion of Honor ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง จากการทำงานช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากไททานิก และก็องค์กรของเธอในกลุ่ม รวมถึงการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ในช่วงสงคราม ในปีเดียวกันเธอจากไปอย่างสงบในวัย หกสิบห้า ปี ด้วยอาการเนื้องอกในสมอง ชีวิตของเธอสะท้อนให้เห็นถึงการนำความยากลำบากในอดีตมาปรับใช้ในการทำสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ และก็เข้าใจถึงความเดือดร้อนของผู้คน แม้ว่าเธอจะไม่ได้นะครับถึงกับเป็นบุคคลที่สำคัญในประวัติศาสตร์เลย แต่การกระทำของเธอก็ยังเป็นสิ่งที่ได้รับการระลึกถึงอีกอย่างยาวนาน และเป็นที่กล่าวขานในฐานะสตรีผู้ไม่มีวันจม ฉันไม่สนใจว่าหนังสือพิมพ์จะเขียนถึงฉันว่าอย่างไร ตราบเท่าที่พวกเขายังเขียนถึงฉันอยู่ มาร์กาเร็ต โทบิน บราวน์